สวัสดีครับ PrePlay นะ วันนี้ PrePlay จะมาพูดถึงปัญหาของตัว iPhone 14 Pro Max ที่พีใช้งานมาครับ ตั้งแต่พีซื้อมาเปิดวางจำหน่ายที่ไทยเป็นวันแรกครับ ก็ประมาณเดือน 9 เนาะตอนนี้ก็ประมาณเดือน 3 ครับ เกือบๆ5ถึง6เดือนแล้วเดี๋ยวพี่จะมาแชร์ปัญหาว่าพีเจอปัญหาอะไรบ้างครับผมกับตัว iPhone 14 Pro Max นะ คลิปนี้อาจจะพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยครับว่าเป็นไงบ้างอย่างแรก พี่จะขอพูดในเรื่องความร้อนก่อน ถ้าตัวนี้ครับ iPhone 14 Pro Max มีความร้อนปัญหาเกิดขึ้นเลยคือแอปค้างครับ บางทีแอปค้างพีกดปุ่ม power ค้างไว้ครับ เพื่อรีเซ็ตเครื่องหรือว่ารีเซ็ตตัวแอปนะครับในการใช้งานบอกเลยว่าปัญหาความร้อนมีแอปค้างมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมครับ ถ้าความร้อนสุดๆมาบอกเลยว่าประเทศไทยแดดร้อนจริง และความร้อนของ iPhone นี้ทำให้เครื่องผมค้างจริงครับ ในการใช้งานและบางทีพีเจอปัญหาอีกครับ ในการถ่ายวิดีโอที่กลางแจ้งครับ อยู่ๆหน้าจอครับมัน drop ลงแสง ซึ่งพีมองไม่เห็นวัตถุในการใช้หน้าจอของตัวนี้ เอาถ่ายมาถ่ายดีๆครับ หน้าจอครับความร้อนมามัน drop ลงทั้งที่พีปิดครับ auto ของแสงหน้าจอหมดแล้ว เปิดสูงสุด ถ้าความร้อนมาแสงหน้าจอมัน drop ซึ่งเล่นเกมก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่ iPhone ที่พีไม่ค่อยชอบในการใช้งานเลย กับแสงหน้าจอมัน drop พี่ปิด auto ในการตั้งค่าแล้วนะครับ แล้วก็พีใช้งานทั่วไปจริงๆครับ แต่เอามาถ่ายวิดีโอที่กลางแจ้งนี้แบบความร้อนมาหรือว่าเล่นเกมแสง drop จริง นี่แหละความร้อนของอยากจะให้มันมีแบบเปิด auto ไปเลยครับ แบบปิดไม่ได้แบบเราเปิดสูงสุด แสงมันก็ไม่ drop เองอะแต่ iPhone นะครับ เปิดสูงสุดแสงมัน drop เอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่พีไม่ค่อยชอบมากเลยในการใช้งานกับตัวนี้ และที่สำคัญครับที่พีไม่ชอบอีกในที่เป็นปัญหาที่พีเจอนะครับ คือเรื่องถ่ายเวลากลางคืนครับ noise มันโคตรเยอะเลย ถ่ายกลางคืนเวลาโดนแสงครับ มันมี noise ที่พีมันแบบมันรู้ยังไงอ่ะใช้งานมาตั้งแต่ iPhone มาแล้วยังไม่ปรับปรุงครับ noise มันน่าหงุดหงิดมาก เช่นถ่ายวิดีโอครับเลนส์ ultra wide หรือว่าเลนส์ธรรมดาในกลางคืนนี่ noise เต็มครับ ซึ่งไม่สู้ตัว S23 Ultra แน่นอนครับ ในเรื่อง noise ครับ noise ตัวซัมซุงจัดการกลางคืนคือดีมาก แต่ถ้า iPhone นี้ noise ยังเยอะนะ บอกเลยใช้ปัญหาไปใช้มาใช้มาก็คือเจอจริงๆครับในการใช้งานแล้วก็บางทีครับ กล้องหน้ามันสดจริงเวลาถ่ายครับ มันไม่มีหมวดที่ปรับ เอาจริงๆนะ พอเวลาเราถ่ายนะ หน้าจอเราโอเคอยู่มันเนียนอยู่พอเรากดชัตเตอร์ครับ เวลากล้องเฮ้ยมันปรับให้เป็นการบันทึกกล้องตัวกล้องนะครับ จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งกล้องสด แต่เมื่อเราอยู่ในหน้าจอเอ้ยสีมันสวย ไม่รู้ว่าตัว AI ของตัว iPhone ในการถ่ายกล้องหน้ามันปรับยังไงครับ ซึ่งเป็นปัญหาของพีมากในการถ่ายกล้องหน้า ดูในหน้าจอนี่สวยงามมากนะครับ แต่พอเรากดไปปั๊บมันบันทึกสีโคตรแบบโคตรสดครับ บอกเลยว่าถ่ายยังไงก็ได้อย่างนั้นครับ มีหมวดอะไรเลย ซึ่งเราก็สามารถเอาไปปรับได้นะ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ในการใช้งาน แต่พีที่เจอนะในการปรับลำโพงครับลำโพงปรับสูงสุด มันแสบหูและเสียงมันเป็น ซ่าๆซึ่งพีก็ไม่ค่อยชอบนะครับในการใช้งานกับตัวนี้ แล้วที่ไม่ชอบอีกครับคือเรื่องติ่ง ติ่งบอกเลยว่าเกะกะสายตามากในการใช้งานกับตัวนี้ เวลาดู YouTube ดูอะไร รู้สึกว่าติ่งมันจะลำบากของพีมากในการใช้งานนะครับ ก็ปัญหาที่พีเจอส่วนมากจะเป็นเรื่องกล้องครับ เวลาถ่ายมันไม่เหมือนกับตอนที่เรากดชัตเตอร์ครับ แล้วก็เรื่องที่ความร้อนมาแสงหน้าจอ drop ความร้อนมาแอปค้างครับ ก็ประมาณนี้แหละกับ iPhone ทุกอย่างเล่นได้อย่างดีนะครับผมกับตัวนี้ถือว่าจบครบนะ แต่การใช้งานถือว่าพีซื้อมาถือว่าคุ้มนะ กับราคานี้พีเอามาถ่ายงานถ่ายวิดีโอถ่ายต่างๆครับถือว่าโอเคมากสำหรับวันนี้นะครับพีขอจบการนะครับที่บอกปัญหาในการใช้งานของ iPhone 14 Pro Max ตั้งแต่พีซื้อมาเกือบๆ 5-6 เดือนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ